สบายดีพ่อแม่พี่น้องก็จะผูกจะคนเนาะยินดีตอนหับเข้าวซูสองดีมเกาแลาวนะทุกคนเมือนกัฝนตกอียู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเลยฝนตกดีนนี้เนาะวันนี้ตาเครื่องจนตาจนบริขู่เนาะเปียกฝนตกห้ามเปียกขึ้นเก่าอีูเนาะมาชีแห้งกับบริแห้งซสัมวันนี้คำสีวันทิ้งกับกระเพกระกอยกับพี่น้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย โมเดลก็ไม่ยังไล่เนาะม่พี่น้องสิงมาถ่ายคลิปเราประสบการณ์แต่ข่าวยังหน่อยเนาะกับบิ๊กใหญ่แต่ข่าวประมาณสิบปีลังเนาะไฟพี่น้องอลเลยหย่อนเวลาอะไประมาณสิบปีลังเนาะสิมาเราเป็นเหลืองตลกก่อนนอนซะเป็นเหลืองข้อมือนะพ,อพ่อแม่พี่น้องเลยจักสิมีภัยหดือคือกันนี่บอลเนาะแต่ข่าวสอางอยุประมาณ สิบสี่สิบห้าเนี่ยพ่อแม่พี่น้องดื้อหรือเนาะกระบิกใหญ่ข่าวนั้นดินน้ำกันตลอดเลยเนาะตามที่เราในขี้ปุตก่อนเมื่อนั้นบังเอิญพากันไป่โจของหนำเพื่อนเขาเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เพื่อนบิ๊กใหญ่เนาะเพื่อนบิ๊กใหญ่แต่อยู่หลังเพื่อนมันจะเป็นเพื่อนคนต่อไปเนาะเพราะว่าอยู่เป็นหมู่บ้านเนาะหลายคนไปดินก็บิ๊กใหญ่ตอนน่ะไปดินอยู่เพื่อนเพคน ป่าเพิ่นกับโบยู่นะป่าเพิ่นกับเป็นอาจารย์สอนยังออกไปสอนอยู่เนาะพ่อ,อแม่พี่นอ้องตอนนั้นเราเป็นคู่ซอนเนี่ยแต่ว่าตอนนั้นได้ยังสอนอยู่แต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเดี๋ยวนี้เมนเรากินบำนาญเนี่ถ้าอยู่ซื้อป,ป่าบิ๊กใหญ่ที่ว่าบิ๊กใหญ่มาอยู่นทำเท่น้อยนะอยู่ล้างเขื่อนเพิ่นเนาะมันมีเขื่อนติดกันติดกันสู้อกันนี่แหละตอนนั้นก็นมีคนขวางเงื่อนน้ำอีกแน่วหนึ่งนะมันหนีน้ำกัน ส่วนกันไปจ่อของหนังคอกระซิซองมาเขาอาั้มนังก่อนจังให้เราพ่อแม่พี่น้องควบหรือผ้ากันไปจอ่อีหลังของนหนําเกลือนเขาเนาะไปปีนหุปีเออยอ,ยอยู่ทั้งล้างเงเนปะินใหญ่เน่ยเพราะว่าไม่มีใครเห็นเดี๋ยวนะอนเพราะว่าอยู่หลังเกือนเนี่ยเป็นห่อมกับไปทั้งขงออ้างสอดซับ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 เยู่ใน็ตเตอร์ซับเลยก็ะยานเนี่ยมันนี่จ่อเขาไปหอดประมาณครึ่งหนึ่งนี่เนาะพ่อแม่เนาะเนาะประมาณเนะนนะาณกือบ,บท่านทะลุหนระอกท่านดะุทะลุสอดไปเบื้องนันะ่นเนาะเจอเพราะว่า มันเป็นซื้อทอของน้ำในหูอยู่แล้วว่าตะบอนเป็นของน้ำกับพี่จอเนาะจ้อพากันความลือนะจอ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 เธอแล้วน้อยเลยกับผากันหลายอียดนะมันละเอ่าดกับผากมันนั่งดีหลีนี่เคืออนเนาะตามภาษาเด็กหน่อยนะดีนะหยาขานกับถ้าชิไปจ้อยช่างไหนแหละตอนนั้นโมโหว่าเออซองมึงก็เสด็จไะซองมึงไปไหนเนาะไปกับพี่จอไอซับซับอีซับอีเธอแล้วน้อยเธอแล้น้อยมันมีมังเงินมันสอดพุทธเลยเนาะ บันที่สอ,องไปจอบันที่สองเนี่ยสอดพุธ๊ธตัเฮ้ยอ,องเข้าไปเนาะวันนี้เนะาะทายีกบับผมมีคนเนี่ยสองไปในหูเปลี่ยนกันสองสามคนสองเข้าไปเนาะซองเข้าไปกบับผมมีคนเนะน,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 นี่ยพรท่านเข้าเ่ราท่านอาบน้ำยังนอนตอนนะี้เนาะทะลุเข้าไปเป็นหูมาโดนล้นเต๋อวนะิ่เนาะยินเสียงหนำเลยอยู่ดังเหือดคนไปซองาเลย สองพอิีเขาไปตาเข้ากับตาเข้าพอิีสองจ่องกันเลยป้ากระตงใจแหล่ะเหอะเอะเหอะเนาะมาเนี่มาเป็นเรื่อดไงพ่อแม่พี่น้องเลยมัเนี้เมื่อมาจองอันะไรเดี๋ยวก็เป็นเรื่องมันล่ากัแล้วมัเนี้ยเขาหันไปแจ้งตำรวจมัเนี้ไเตข้าเลยเนาะของเด็กหน่อยโอ้โหสั่งเขาไปแจ้งตำรวจเนาะตำรวจก็มาเต็มอยู่เกันมาตำรวจกองร้อนบานเนี่เนาะก็มาเขาหันไปขึ้น่าเราไปจอยสิเขาคึ้ว่า ซอมอนเมื่อเช้านะเขาคือว่าขี้ลักเขามาลักเครื่องใช่ไัมนนะเขาก็ตํารวจได้ช่างมากโอ้ก็สอบาาาถามกันคักแน่ทางกันหยานหยาดเนานะโม่วจักยังเมีเอาโมผู้โมหลายปีดังเลยลายปีเตอน,นที่เออเหตุการณ์ตอนนี้ข้อมือเนาะในประมาณชิดสามชิดสี่ปีอี่วจักตอนนี้ไดข่อยสองอายุตอนนั้นเนาะข่อยก็ปิ้งญ่อายุสิห่างกันประมาณสองปีเนาเคยเนาะปิ้งใหไงประมาณเก่าหา บิมีไงเกิดเกาะหาเนาะไปเกิดเกาะเจ็ดโอ้ยขลือหรือจะง่ายเผื่อกับคนเพื่อเน,นีเ่ยไปคนส่วนส่วนขเขาก็เห็ดยังเห็ดตาเนี่ยลุยอีหยังเดียวไม่แต่ว่าบุษณ <c oughs> <c oughs> พลไผ่พ่ออะไกลัวไปเนาะแล้วก็มีเรื่องอีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเลยเรื่องไปวันเกิดมูเนาะตอนนั้นยังจืดอะไรอยู่เีย็นมอสีพ่อแม่พี่น้องเลยอยู่เกี่ยวจำพันธ เปวันเกิดหมูเปวันเกิดเอาหมูใ่ไหมวันเกิดบันนี้ของควันอีกสังหน่อยนะหมูแต่ละคนละคนไปหันเขามีของควันไปเลยของควันที่ว่าไปซื้อของควันจะไปหมอห้วมูจะคล้อวันเกิดนะบันเท่าเลยบิ๊กใหญ่เขาไี้สื้ออีกสังถามกันนะ่อยก็เป็นถามกันบิ๊กใหญ่สื้ออีสังบั้งบิดใหญ่ว่าหอยเพื่นว่าสื่อเกลือไปเพื่นว่าสื่อเกลือหอยจิคลองควันไปอะไรเขาไปเพื่นว่า ไปวันเกิดเขานะ่อู้หัว่าสีดีวะวะเห็ุรุณนาเพื่อนวะไม่ใหญ่วมาเอารถนาะคนกับคนยังให้อีเนาะอยู่น้ำกันนะนะเอาตามเพื่อนเห็ุตามเพื่อน,นเนาะไปจางเขาหา่อไปจางเขาหา่อของควันไปซือ้อเกลือเนาะเกลือทองละพันขี่เพื่อนพี่น้องเ,เอ้ยเกลือเกลือกระใ้เนาะเกลือทองละพันขี่ซองคงจางเขา,าหอนคาหอหาพันหอเป็นกล่องเรียบร้อยโอ้จบเงา,าเลยเพื่อนพี่น้องเลย อ๋อของขวันไม่วันเกิดหมูเนาะกินโอ้วหลังจากกินอยู่ในงานกินสนัทชนีด้วยนะสองคนทางหมูยังกับใส่กันเต็มทีเนาะของขวัญกับหมูเห็นเอาห้เบอร์แ้วนะตอนนะั้นหมูเขาไปงานก็ถือ่ไปห้ด้วยนะของขวัญเขาไปมาจะข้ององันนี้จะข้องข้องข่อยข้องมาดีมเนาะข้องดีก็บิ๊กใหญ่เนะานเ่อท่านไปห้ถ้ามีา้แบบป้าไปได้บอลลูดอยู่ตอนนะั้นบอลลูดจากเขาเสี่ยงห้เขาเลยบอลทำอยนะู่เลยทมกันเขา มี่เจ้าใครเขาอยู่บ่ทานอะไก็ว่าบ่ฟ้าฟาบ้าฟาามีทานมีไงวะกินแล้วเหาจ้าให้เขาเคนบ่้ยพี่น้องเลยกินกินจิตอิม่มเนาะกินจิตอิ่มม,นม,นมออันเนี่ยมัชอบเมื่อไปโจของควันออกมาเนี่ยอ้าไเป็นยังไงเขาปุ๊บจะอ àng, าญาฟาอ่ะอาญาออกไปเลยติจดจักรถสตาร์ทขึ้นรถไปเมื่อเลย ตื่นเสามาเราพอพี่น้องเยตื่นเราพบว่ามูก็เหยียดมูเหยียนห้องเดียวกันอีกนะคว่ำหลือตอนนั้นบ่นหอย่ากเสียใจมูอยู่ในตอนนี้ในตอนนั้นนะขืดอยู่นะเมื่อมันจะเป็นจะได้เด้ถาฟังมืงคอื่นเนอะวะบทสนวันมื่ออื่นซะหน่อยเหมือนกันเลิกเติบเห็นมูนแชทมานะอ๋อมึงคือเป็นคนแนี่นี่วะมึงก็เป็นคนแนี่นี่มึงจะบ่หายกูก็ได้ของขันเอาเกลือมาให้กูจั้งหมด นี่ก่อนจะไงจังเลยนะเอนฉะนเดี๋ยวไปขอโทษโมไปเลยโมเสมอกันยังเย็นกันอยู่หรอพวกที่ว่าเอาของควรให้มันก็บอหยอกเลย,ยอยู่มึงก็เกลือมาให้กูนะงบอหยอกกันจะใส่สีเนาะกับพูว่าอยูอ่เนานะพ่ยอยิองนะอยูนะ่ตัวเด็กก็เป็นเดือนคืดมากือพู้ว่าคืดอยู่เนาะเอาเกลือมาให้โมบู่้ว่า ข้าวนั่นเรื่องราวของไพรแต่ละคนจเปิดใจไดนั้นแต่ว่ามาเล่าเรื่องราวข่อยก็บินใหญ่ฟังเนาะงข้าวขี่หรือแหงนะพอไปมันกันตลอดดิเด็กอะซิมาเล่าอีกเนาะเรื่องหนึ่งนาะงพอมีพี่น้องเนาะเรื่องแต่ก่อนเนาะมันมีหันผู้สาวดิหันผู้สาวสาวบริการเนี่ยนะใส่คำว่าสาวบริการสำหรับพี่น้องเนาะเขาว่าเปิดอยู่ขาลงเหือนเนาะห่างกันประมาณสามลังเหือนเนี่ยพอมีพี่น้องเลย ที่หางกขประมาณสามลัเหือดเลยก็เป็นทหารผู้เช่านะมันนี้ก็บิ๊กใหญ่นี่ประมาณหาหกมงแหกนี่เนาะผู้ว่าเขาอาบหนับนะผูทหารผู้เช่านของหนับมันเฉยทอหูทอมันง่นใหญ่นึ่งนะแนวเข้าไปก็เย็นมืดอย่างนี้หูทอไปซองเข้าไปกระพ้ากันไปซองนะเกืบทุกมืออยู่บิ๊กใหญ่ส่วนนะ่ยงามัหอนมองแล้วหอนมองแล้วบิ๊กใหญ่ปะ หอ,อนโมงแล้วไปไปไปเขาเวียเขาเวียงขวนญมาฝ่ากับกับไปเนาะตอนนี้นกับไปสองขวัญแนทกับสองมันก็เพิ่นพวกพวกอยู่ในบ้านเห็นเนาะพวกมูรุนล,ล่าเขาเดียวกันนเห็นมาอีสังกัมมาสองแลโอ้เป็นชีพขวัญหพ่อแม่พี่น้องเลยว็มาดื้อเป็นชีพสองแต่ละมือมาจุ่มกันอยู่คนเนาะอาหนักมังเอิญมาเหม,มือน,นั้นไปผู้เดียวเน้อ โอ้แม oh ่นอนบริเวณผู้เดียวเนาะมึงเอิ้นวันนั้นไปเนาะไปก็ไปประมาณสี่ห้าคนนี่แหละโมผู้นึงไปชองเบิ้ลเนาะกอว่าเขาวสีจบไหมมือก็าวสีจำไหลเนาะที่เอาขาสีเดิมตันเลยนะหูของหนักแต่เขาวจะตันทีมือเขาวจำไหลเนาะพอไปซองซองซองเลยหัวบางแหงหนึ่งหัวก็ได้สีแดงเลยเนาะจะไปเห็นอย่ังไรอยู่างไรเป็นหัวแถวว่าพุทธิข้าสองก็ที่ขาสารหนักเสียตานะ ไปสีผ้ากันแดดลยพ่อแม่พี่น้องก็สารนำซึตาผ้ากันแดดปุ๊บมันนี่มากหลังจ่ากเขาหัวมีคนไปซอมึงเนี่ยเขากลับเหลิมปิดน้องผู้ทอตัวนั้นปิดเขากลับเห็ดเป็นหูน้อยเนี่ยเนี่ยมาไปโบเฮนลองไปซอมบางคลื่นอย่นงเงีเป็นกับซอมบางคลืนกับโบเฮนเนาะพี่น้องเนาะพร่าเขาเปลี่ยนผู้ทอเนี่ยนี่แต่หันสาวเลยนี่เขากับสาวไอ้เนาะกับเป็นหัน ก็ไปเปิดเท็จแนวอื่นนะนี่ก็เป็นเรื่องตลกเนาะวัวมวนน้ากันแต่ข่าวพท่นแหละชิปปลายปีเลยไหมเรื่องประมาณชิปปลายปีเนาะประมาณสองพันสิบสามสองพันสิบสี่เนี่ยพอามีเนาะเรื่องประมาณนั้นเนี่ยประมาณสองพันสิบสามเนี่ยก็ห่างประมาณชิปปลายปีเลยเนาะถ้าว่าถือเพื่อนไปเไปอะไรบ่เบิ้งคลิปแล้วข่าวเนาะข้อโถดข้อไฟเล <laughs> ยเนาะเป็นอย่างว่าความหรือเนาะมัน บอยไมีเจตนาไอ้ช่างแบบไปเห็ดไอ้ช่างหรอกดื้อเห็ดไปเลยความจังให้นะเฮาเป็นเด็กหน่อยเนี่ยเฮาแบบพูดทันจักยังหรอกตอนนั้นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยเมื่อเราเรื่องอดีตอันสัมโศกอันโศกสัมเนาะแต่ข่าวนั้นดื้อแหงเนาะมันก็มีหลายเรื่องเนาะเราเรื่องจังให้นี่หลายกว่าเรื่องที่ว่าเฮ็ดดีเนะี่ยเตข่าวนั้นอ้ดื้อแหงอันนะี้เนาะ บางทีก็แตะละมือเนี่ยกลางคืนนี่บางทีก็บบเดนอ่นนะกบินใหญ่บบเดนอนกลางคืนถ้ากวนเขาซื้อดูกบ้านเนี่ยพอไม่ผี่น้องเลยซื้อดูกบ้านเนาะซื้อดูกบ้านนี้คือซิมีเพื่อนคนบบถือใจนะคนคนแบบว่าเคยคนที่แบบว่าเขาบอกประมวลนั huh ่มนะแบบว่าสร้างเราแหงน่ะตัวน่ะผ่ากันในกลุ่ม ข่อยบิ๊กใหญ่ช่างเนพ่ยอหมูยังพากันในบาทเนี่ยว่าสร้างเราหลายคนน่ะสร้างเราพุ่นนะในเหือนเราพากันนะคำคำบางคืนนี่ที่แกงฮีนไม่ใช่เหือนเนาะแกงในกระแลนเขาเหือดเพื่อนมันในหัวพากันวัวอยู่เนาะหลังคาเหือนเราหันมีแต่ขี้ฮีนพอเมพี่น้องะเลยไปเบิ่งเลยเพราะเดี๋ยวนี้ต่ว่าเรือนี้ได้เห็ดใหม่เนี่ยได้เห็ดใหม่ประมาณห็นชามปีนะแต่เข้าวามปียังสีตีหลังนี้ ยังม kh kh oh. ีข <c ười> <c ười> wow ี่ฮีนที่เคคเเยขาเคยแกงอยู่นะเต็มอยู่หลังคาเลนเนาะจากแก้วจากอีสังปูแกงใส่็จไปแล้วเราปุ๊บเนาะแกงเสร็จปุ๊บเราใครประตูออกมาเลยเนะเราก็ล้อลาอล้อเราก็เห็นคนเราก็ล้อเสียงอย่างพากันหัวอย่างนี้ก็พี่ใหญ่หัวนอนหัวอยู่เกันเพื่อนมันอยู่เนาะตื่นสามารถกันมากกันมานั่งโซกันนี่างเนี่ยคนขื่นไก่กันหัวอย่างเนี้ยแต่ก็ยังบมาเอาอยู่เลย ซื้อดูกบ้านเนาะความจังให้ยังหน่อยซื้อดูกบ้านนี่มาใส่ก,กระถูบมาใส่กระถูบเนาะมามามาใส่แต่กระจูดถูนะเวลาถูมันไปฮอดมันใหม่มใหม่มจะไปหอดฉนวนฉนวนอูกบ,บ้านเนี่ยมันก็จะแตกนะจูดโอ้ยซื้อมาเป็นเท่ายนะซื้อมาตัวน่ะหันเป็นทง้งดูกบ้านมันจะมีรอยรูขนะึ้นเนาะรอยรูนะโจ้ร้ายมือเติบได้จังเบิร์ดเสียบเสียบเสียบใส,ส,ส่ถูมาเนะี่ยเสียบ ไปเสียบเส้นาเพื่อนเข้าไว้เพื่อนเขาได้จะไปจะสร้างนั่สร้างนี่มาจะถูจูดหอนมันหอนเวลามันนอนอะไรก็มันนอนฟังเสียงนะอยู่หื่นนอนฟังกับยิ่งใหญ่พัวหมูในบ้านเนี่ยที่ว่าดื้อๆน้ำกันอะไรประมาณมีอยู่ประมาณสองสามขวดนี่แที่ว่าดื้อมานอนนะมันในฟังเสียงนะแตกท๊อปท๊อปเที่ยวหื่อนเลย โอ้หลังสนัน่นเบิด่อไหร่ากันหัวอยู่เขาออกมาเขือนมาลาเสียงเสียงลาวเต็มอ,อยู่หน้าบ้านจักเมนนี่ทั้งน่ะเบิกกาแากันหัวนี่นะพ่อแม่พี <T> ่น้องะเลยเดือดเหล่าในข่าวนั้นความืีความยังไงเนาะแต่ว่าเรื่องความดีเนะานะ,ควา,นะความยิ่งใหญ่ดีเนาะเรื่องดีนี่มีเรื่องดีเขาไลฟ์ู่ดไปพี่น้องะเลยอันนี้เป็นเรื่องที่ว่าหลายปีเนาะข่าวแบบ ยังดรือจ้องห้องอ่ะนะความมา,มาก็จะจอ้องฮ้องขี้หื้อไปเนาะคือ,อหลังดีบิ๊กใหญ่ก็ไาย,ายบิ๊กใหญ่เป็นคนมีพรสวรรค์นนะมักห่องเพ่งแต่ไลอะไรบิ๊กใหญ่นีเลยข่าวเหี้ยน้ำกันเด้อเหี้ยอน้ำพืนนี้หม้อหนึ่งจะทอดหม้อเจ็ดเหี้ยนห้องเดียวกันเนาะไปเหี้ยอน้ำกันตลอดบ่มีดวดนี่ก็ย่างไปเหี้ยอน,น้อำกันในปาก่ไก่หนึ่งสองสามลักย่างมีดวดขี่มือไรมีรถถีบขี่กับขี่ฉอ,อนกันนะรถถีบบ่อเดียวหนี่งก็นั่ง แง่กันไปแด้วองคนบิ๊กใหญ่เป็นคนทีพรสวรรค์เหมือนการมักหอมเพีงนะเพื่อนนี่เวทีได้พื้นขึ้นเป็นสมรักประกวดเบิดในข้าวนั่นนะหม้อหนึ่งเตะหม้อหนึ่งเนาะนมันจะมีแต่เรามันจะมีช่วงที่ว่าเขาเขาับประกวดหอมเพีงนะแต่ละหองเลยประกวดแข่งกันเป็นคอทรงซื้อไปได้บิ๊กใหญ่สเสนอซื้อเป็นเองหรอคืนนะทุกปีด้วยเจ็ดปีก็เป็นเจ็ดเวทีโดอกฉพาะในองเหียนเป็นเห็ด คนมาแพลงนะเป็นคนมีพรสวรรค์มามาเข็ดเกีียวกับเพลงมันจะได้เลยพอน้องมาเพื่อนนี่กับเป็นมาเพ่นมาเพื่อนเนี่ยมา,มานนยช่วงนะั้นข้าวนะ่านมันจะเป็นเพลงขั้นมาเได้ฟังเพลงอะไนดีเห็น,มนไมเด้ฟังในโทรทัศน์นะสองเล่าสตรอร์อาวอรือว่าสองนี่ช่างนี่แหละในสองเล่าวนี่แหละมันส่วงเพลงมันจะมีเพลงย่ำบ่ายน้องเพลงเราอูอีกใหญ่นั่งฟังนะหน้าจอโทรทัศน์เลยฟังเลยก็ ฟังในกระแซดไปขอเพลงนะโทรศัพท์ตัวนั้นเอาโทรศับก็เอาโทรศับป่าเอาโทรศัพท์บมีหรอส่งขอความไรไม่แต่แบบสไตล์แบบโนเกียไม่ใช่ใช่ไหมนะไปก็แซดไปแหละแซดไปคอเพลงเขาก็อ่านซื้อยังก็ดีใจอะไรอยู่างเงี้ยจุกมือนะฟังชัวนะมีใหญ่ไป็คนนบบมาของเพลงอะไรล่ะเวทีอะไรกับปะปวดเวทียุไซมี่นะ ประทรงไปหลดประกวดหลดห้องวอซึ่งมาสีบุรีรางวัลที่หนึ่งกะซางวันใด้ขืนเวทีไปนี่แมนเพิ่นไปนะเพิ่นบุรีขาดบ้างเรารางวัลยังี่ยเนาะไปของม้วนนะพวกัวมูผอวมูนี่เฮียน้ำกันยิงพากันฟอนเนาะคนอื่นโบโย่เลยก็โห่กันเองนะม้วนชอบนะเงี้ยเราเหลืองเล่าเนาะเหลืองเล่าแต่ข้าวสิบปีลังสิบปลายปีเปนไอ้ต้องพอมีพี่น้องเลย ก็สิมาเราฟังน้อยนึงเนาะเพราะว่าสิไปถ่ายคลิปถ่ายยังกะแมนไปบ่ไหลฝนตกดิ่นเดือดอยู่ลหลายมื่นเนาะพ่อมีพี่น้องนี่บ่ได้ไปใส่มาใส่สัมบัดสิไปถ่ายคลิปอะไรตอนนี้แดงมานี่ตกลงม,มาแล้วฝนโ,โตกกระตกหนาเเลยเนาะคำบัติคำมากบ่จักสิไปที่กว่นี้เนี่ยพอมีพี่น้องเลยคลิปกับสิโจมเป็นามีแหละ มาเล่าไอ้ฟังซื่อไอ้ก๋าชีเป็นเรื่องเล่าคลิปนี่แหละเป็นคลิปเราสิฟังซื่อ,นอเนาะพ่อแม่พี่น้องเย้ยจะฝากพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด s ับสไครต์เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวดีนเนาะในการไอ้คลิปต่อไปคั้น่าพ่อแม่พี่น้องมีเวลาไลค์กับสร้างเวลาตัวเองกันเบิ่งโฆษณาบ่าวดีนเนี่ยอย่าขามโฆษณานะอย่าโกดขามมันให้มัน ไปจะสุดเดี๋ยวมันจะตัดตไปเองมันเอ,อ,อาพี่นอ้งนนองให้เนาะเ๋อตามพี่น้องไปพี่น้องไงมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสบายดี